คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
รีวิวครีมนะคะ อันนี้คือครีมที่ใช้จริงนะคะ จัดโปรโมชั่นเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าไปแพ็คของก่อนนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบสวีดัสเฮ้ย สวัสดี เฮ้ย ถูกแล้ว กระผมนายบวรนันท์ งิมขุนทด รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองสามแปดเจ็ด นิสิตชั้นปีที่สอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับอาชีพของคนรุ่นใหม่ในรายวิชาการแสวงหาความรู้ หมู่ที่สาม อืม ก็สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปรู้จักอาชีพของคนรุ่นใหม่กันนะครับ ในสายตาของทุกท่านแล้วเนี่ย ถ้าทุกท่านนึกถึงอาชีพของคนรุ่นใหม่ ทุกท่านคงจะนึกถึงเอ่อเกมเมอร์ ยูทูบเบอร์ นักรีวิว วิศวกร นักบัญชี หรือถ้ามองไกลๆก็อาจจะนึกถึงนักบินอวกาศกันเลยนะครับ สำหรับอาชีพที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ นั่นก็คืออาชีพ ขอเชิญทุกท่านพับกบ เฮ้ย พบกับ เฮ้ย ถูกแล้ว อาชีพขายของออนไลน์ ก่อนอื่นคุณน่ะควรรู้ว่าขายของออนไลน์คืออะไร ขายของออนไลน์นั้นก็คือการที่คุณเนี่ยนำภาพสินค้าไปโพสต์ขายในเว็บ ซึ่งอาจจะเป็นเว็บของคุณเอง หรือว่าเป็นเว็บฟรี เช่น Facebook ไลน์ ครับ หรือว่าการนำสินค้าไปโพสต์ไว้กับเว็บที่ให้เป็นบริการลงโฆษณาฟรีครับ ในปัจจุบันการทำธุรกิจขายของออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เทรนด์หรือว่ากระแสนะครับ แต่สามารถทำเป็นอนาคตที่มั่นคงได้ และสามารถเลี้ยงชีพและครอบครัวได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาพูดกันถึงความนิยมของอาชีพขายของออนไลน์ในประเทศไทยกันนะครับ สำหรับอาชีพขายของออนไลน์ในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ใครๆก็ต้องกักตัวอยู่แต่บ้าน แล้วก็ห้างร้านตลาด ก็เจอสถานการณ์ที่แบบไม่ปกติ โดนเคอร์ฟิวบ้าง ก็แบบปิด โดนปิด แล้วก็ผลักดันให้คนไทยเนี่ยช็อปออนไลน์มากขึ้น พบว่าผลสำรวจนะครับในปี สองห้าหกสาม ธุรกิจออนไลน์มูลค่า สูงถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ คิดเป็นสัดส่วน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของค้าปลีกทั้งประเทศ นี่จึงเป็นสาเหตุทำให้ธุรกิจขายของออนไลน์นั้นเฟื่องฟู ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงจุดเด่นของการขายของออนไลน์กันนะครับว่ามันดีกว่าการขายของประเภทอื่นยังไง หลักๆของการขายของออนไลน์ที่มันดีกว่าของประเภทอื่นนะครับก็คือสามารถเข้าถึงลูกค้าได้เป็นจำนวนมากได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศในเวลารวดเร็วทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายแล้วก็มีความสะดวกสบายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่มีงานประจำเนี่ยสามารถขายของออนไลน์เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินทุนในการเปิดหน้าร้านแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีสต็อกสินค้านะครับ อ่ามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มแม่บ้านเนี่ยนิยมซื้อของออนไลน์มากขึ้นเพราะว่าสามารถซื้อจำนวนมากๆแล้วมีราคาถูกครับ อ่าสามารถนำเสนอสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างหลายประเภท เช่นไลฟ์สด ไม่ต้องเหนื่อยในการเสียเวลาเฝ้าหน้าร้านเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเวลาเป็นสิ่งสำคัญครับเราสามารถนำเวลาไปทำอย่างอื่นได้สามารถขายของได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ครับ ถ้าสินค้ามีคุณภาพเนี่ยคุณสามารถได้ลูกค้าเพิ่มจากการบอกเล่าหรือว่าแชร์ประสบการณ์ต่อกันไปครับ แล้วก็มีชำมีระบบชำระเงินที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นโอนผ่านธนาคารออนไลน์หรือว่าบัตรเครดิต ครับ ต่อมาเรามาพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่ต้องมีในการขายของออนไลน์กันนะครับ สิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือชื่อร้านนะครับชื่อร้านเนี่ยควรจะเป็นชื่อร้านที่จำง่ายคุ้นหูแล้วก็สามารถ search ค้นหาเจอได้ง่ายครับสิ่งสำคัญต่อมาก็คือสินค้าสินค้าเนี่ยคุณควรเลือกจากสิ่งที่ชอบหรือว่าสิ่งที่ใช่ครับเพราะว่าเมื่อคุณได้ทำงานกับสิ่งที่ชอบเนี่ยคุณจะได้มีความสุขกับสิ่งที่คุณรักแล้วคุณก็สามารถให้ข้อมูลสินค้าให้แก่ลูกค้าได้อย่างชัดเจนครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือเงินทุนครับการขายออนไลน์เนี่ยไม่ได้มีแค่ราคาสินค้าเป็นเงินทุนอย่างเดียวยังมีทั้งค่าแพ็คของค่าขนส่งด้วยครับคุณควรคำนวณให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมคนอื่นในภายหลังครับ สำคัญต่อมาก็คือจุดยืนของร้านครับ การขายออนไลน์เนี่ยควรมีการวางแผนที่ชัดเจนว่าคุณต้องการขายปลีกหรือว่าขายส่งครับเพราะบางทีการขายส่งเนี่ยถึงแม้จะได้กำไรน้อยแต่คุณสามารถขายของได้มากๆทำให้คุณสามารถทำกำไรได้มากกว่าการขายปลีกอีกนะครับ อ่าช่องทางการขายสินค้านะครับก็ควรจะมีหลากหลายช่องทางเช่น เฟซบุ๊ก ไอจี ไลน์ ครับ โดยถ้าคุณยิ่งมีช่องทางขายสินค้ามากคุณก็จะสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นครับ ต่อมาผมจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์กับผู้มีประสบการณ์ทางด้านการขายของออนไลน์กันนะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับคุณก้องภพก่อนอื่นขอให้คุณแนะนำตัวก่อนครับว่าคุณเป็นใคร
อ๋อผมชื่อนายก้องภพนะครับ ชื่อเล่นก็ก้องภพนะครับเอ่อ เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อ๋อ ครับ เอ่อคุณทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ผมทำอาชีพเกี่ยวกับเอ่อพวก luxury brand หรือว่าสินค้าที่ต้อง pre-order นำเข้าจากต่างประเทศครับ
อ่า แล้วคุณทำมากี่ปีแล้วครับแล้วทำ สินค้าประเภทอะไรบ้าง
อ๋อ เอ่อถ้าให้นับเป็นปีจริงๆเนี่ยผม สักประมาณ ระยะเวลาประมาณปีหนึ่งครับ
อ่า
ใช่แล้วก็สินค้าที่ผมจะทำส่วนใหญ่อะครับจะเป็นเกี่ยวกับ พวกแบรนด์เสื้อผ้าที่มันมีจำนวนจำกัดอะครับเช่นเอ่อ แบรนด์เมกายานะครับ หรือว่าแบรนด์ luxury ที่มันมีแบบหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นหรือว่า pre-order ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องแย่งชิงกันกดอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ต้องเป็นสินค้าที่เอ่อคนดังระดับโลกใส่หรือว่าเป็นกระแสในขณะนั้น เอ่อผมอะก็จะซื้อมาเก็บไว้ ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็รอระยะเวลาเนี่ยผ่านสักพักหนึ่งแล้วเราเนี่ย ก็ เอานำนำไปขายต่อ ใช่ครับเราเราก็จะได้ทั้งกำไรแล้วก็เราก็จะได้ทั้งแบบได้สินค้านั้นนะครับมา มาใช้เองด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เยี่ยมไปเลยครับ อ่าผมอยากจะสอบถามว่า ขออนุญาตนะครับคุณได้รายได้จากอาชีพนี้ประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
เอามากสุดหรือเปล่าครับ
เอาเอามากสุดก็ได้ครับ
มากสุดจะเป็น จะเป็น เออขออนุญาตเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเพราะว่าวันนี้แบบเอามาให้
ได้ครับ อ่าได้
มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นเสื้อตัวเนี้ยครับ ใช่ ซึ่งในตอนที่ผมกดมาเนี่ยผมกดมาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทใช่รวมรวมการขนส่งนำเข้ามาไทย เอ่อรวมการจ่ายภาษีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ราคาเสื้อตัวเนี้ยครับตอนแรกอะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าเนื่องจากที่มันมี มันมีโอกาสกดซื้อได้แค่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็คนอาจจะแย่งกันนะครับแล้วก็จะมีสินสินค้าจำนวนจำกัดด้วยตอนเนี้ยครับราคาเสื้อตัวเนี้ยครับจะขึ้นไปเป็นเอ่อราคาประมาณหกพันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะสร้างรายได้มากขนาดนี้ แล้ว
ครับ
ในอนาคตคุณคิดว่าอาชีพนี้จะเป็นที่นิยมในอนาคตบ้างไหม
เออผมมองว่าการทำงานเกี่ยวกับพวก luxury brand หรือว่าแบรนด์หลักๆเขาเรียกว่าแฟชั่นหรือว่าความค่านิยมของ ของคนในสมัยนั้นนะครับ ก็ มันจะโต ขึ้นเรื่อยๆครับเนื่องจากว่ ในในสมัยที่เปลี่ยนไป แฟชั่นก็ต้องเปลี่ยนไปตามครับแล้วก็ เอ่อผมมองว่าธุรกิจเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะราคาถูกหรือราคาแพงแต่ว่าความสำคัญของมันอะอยู่ที่ว่า ความพึงพอใจของผู้ซื้อมากกว่าใช่ครับ
คุณมีอะไรอยากจะบอกคนรุ่นใหม่ที่อยากประกอบอาชีพนี้ไหมครับ
อืม ก็อยากให้คิดว่าเอ่อสินค้าบางชนิดนะครับเวลาเราขายเราอาจจะมองว่าแพงไปหรือเปล่าจะมีใครซื้อหรือเปล่าแต่เราต้องมองให้เห็นคุณค่าของสินค้านั้นๆครับ ใช่แล้วก็ประเทศไทยมีทั้งหมดหกสิบล้านคนสมมติว่า คุณขายคุณคิดว่าคุณจะขายแค่แบบคนที่คุณรู้จักอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ใช่ในหกสิบล้านคนอ่ะคนรวยก็ตกประมาณอ่ะผมตีให้สิบล้านคน ใช่
ถือเป็นการมองตลาดที่ก้าวไกลมากเลยครับ
ครับ
ครับ ก็สมควรเกี่ยวกับเวลาแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณคุณก้องภพมากเลยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และจากที่ผมได้ทำการสำรวจมานะครับ มีคนมาตอบคำถามของผมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คนครับ โดย สามสิบแปด คนมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ปีมี หก คน และ สามสิบ คนขึ้นไป สามสิบ ปีขึ้นไปมี สาม คนครับ เพศก็คือมีเพศหญิง ยี่สิบเก้า คน เพศชาย สิบห้า คน และไม่ต้องการระบุ สาม คนครับ รู้จักอาชีพขายของออนไลน์หรือไม่ คนกว่า สี่สิบห้า คนตอบว่ารู้จักครับ แล้วก็รู้จักอาชีพขายของออนไลน์ได้อย่างไร สี่สิบสี่ คนตอบว่าจากสื่อต่างๆ เอ่อ ยี่สิบแปด คนตอบว่ามีคนรู้จักประกอบอาชีพนี้ครับ แล้วก็เหตุผลต่างๆ ลดหลั่นกันลงไป คุณมีความสนใจในการอาชีพขายของออนไลน์มากน้อยเพียงใด ยี่สิบเจ็ด คนตอบว่าสนใจปานกลาง สิบสอง คนตอบว่าสนใจมาก และก็ แปด คนตอบว่าไม่สนใจเลยครับ คุณเคยสั่งซื้อของออนไลน์หรือไม่ สี่สิบสี่ คนตอบว่าเคย สอง คนตอบว่าไม่เคย คุณสั่งของออนไลน์ผ่านช่องทางใด คนกว่า สี่สิบสาม คนตอบว่า ผ่าน Shopee และ สามสิบเอ็ด คนตอบว่า Lazada แล้วก็มีลดหลั่นกันตามลงมาครับ คุณคิดว่าขายของออนไลน์เป็นที่นิยมในอนาคตหรือไม่ กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเจ็ด คนตอบว่าเป็นที่นิยมครับ คุณคิดว่าข้อดีของการขายของออนไลน์คืออะไร คนกว่า ยี่สิบสอง คนตอบว่าต้นทุนต่ำ สี่สิบเอ็ด คนตอบว่าไม่ต้องมีหน้าร้าน สี่สิบสี่ คนตอบว่ามีช่องทางที่หลากหลาย สี่สิบสาม คนตอบว่าเข้าถึงได้ง่ายครับ คุณคิดว่าถ้าหากคุณมีข้อ คิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพขายของออนไลน์ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณได้ มีคนจำนวนหนึ่งแสดงความคิดเห็นครับ น่าจะเป็นช่องทางในการขายสินค้าที่เยอะมากในอนาคต ลดต้นทุนการขายสินค้าได้มาก คิดว่าการขายของออนไลน์เป็นที่นิยมในปัจจุบันเนื่องจากต้นทุนต่ำเริ่มได้ง่าย ดังนั้นจึงมีคู่แข่งเยอะมากด้วยค่ะ การขายของออนไลน์ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือของร้าน ดังนั้นลูกค้ามักดูการรีวิวของผู้สั่งสินค้าจริงก่อนการซื้อทำให้ผู้เริ่มสินค้าการทำอาชีพนี้ต้องใช้เวลาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือครับ อ่าหลังจากที่ทุกท่านได้ชมคลิปผลการสำรวจไปแล้วนะครับ ทุกท่านคงจะเห็นว่าขายของออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็มีคนคิดเห็นเกี่ยวกับอาชีพนี้ยังไง ผมก็ขอสรุปจะสรุปให้ฟังว่าการขายของออนไลน์นั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีผู้นิยมอย่างมากเพราะว่าขายง่ายสามารถขายได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้แล้วก็ การที่เราจะขายให้ได้กำไรเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายครับ อ่าตลาดของเราเนี่ยกว้างมากทั้งใน เฟซบุ๊ก ไอ จี ไลน์ หรือว่า Shopee Lazada หรือแพลตฟอร์มอื่นๆครับ เราเนี่ยการที่เราจะขายของให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จหรือว่าขายของได้อย่างมีความสุขเนี่ยเราก็ควรจะขายของที่ เราเนี่ยรู้สึกสนใจหรือว่าขายของที่ชอบครับเพราะว่าการที่ได้ทำงานกับสิ่งที่รักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากครับ แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เนื่องเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้การขายของออนไลน์เนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านเอ่อ อ่าขนส่งล่าช้าอะไรทำนองนี้ครับเราก็ต้องเผื่อเวลาในการจัดส่งเอาไว้ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับขายของที่ อ่ามีประสิทธิภาพ มีคุณภาพที่ดีครับเพื่อให้ เราได้กลุ่มลูกค้าเจาะกลุ่มลูกค้าได้ลูกค้าก็จะไปบอกต่อว่าเนี่ยนะร้านของเราเนี่ยมีสินค้าที่ดีมีคุณภาพครับ จะทำให้เราเนี่ยขายของได้ดีแล้วก็ได้ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ และผมก็หวังว่าทุกท่านจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพขายของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับอาชีพของคนรุ่นใหม่เนี่ยยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่น่าสนใจเลยนะครับการที่เราจะเลือกทำอาชีพใดๆก็ตามเนี่ยเราควรจะเลือกจากสิ่งที่ชอบครับเพราะที่สำคัญเลยนะครับการทำในสิ่งที่รัก จะทำให้เรามีความสุขครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะครับขอขอบคุณครับ